สวัสดีครับ อยู่กับช่องนอนนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ ดูสิว่าพี่เราก็ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรวัยรุ่น
สวัสดีครับ
ครับทำอะไรอยู่ครับ
อยู่กับช่องนอนนัทเฮลบอนะครับ
ทำอะไรกัน
อัจจารบีครับ
พี่เรา
จะ
ไปมุดอะไรน่ะ
โอ้ ยายไม่โกนดีกว่า
ครับ
เจอไหมกากบาทอ่ะ เจอไหมเนี่ย
เราก็มุดอัดจระบีนะครับ
มาเลยเร็ว มาพ่อ โอ้ยไง อายัง กากบาทอายัง หาไม่เจอบ่ อี ใช่ไหม นี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เอามือคลำดู เห็นไหม เห็นไหม ไม่หน้าก็หลังอ่ะ รอ
อยู่กับวัยรุ่นกัมพูชานะครับ
เห็นไหม
กับพี่เหลาน้อย
ไม่รู้ว่ามาช้าครับ
ฮะ <laughs> ครับ
เห็นไหม
เด็กปั้นครับเด็กปั้น
ฮะ
ไม่เห็น
เอ๊ะ ใช่บ่
ตรงไหนหรอ
เห็นไหม เอาข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
มุดเข้าไปข้างล่างเลยนะครับ
เนี่ยตรงย้อยเนี่ย
แหมเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก นี่ครับลูกเท่าแก่เอ้ย เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไปไหนจะไปไหน
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ไม่เอาไม่เหยียบมันจะตกตรงเนี้ยมันเจ็บ เนี่ยเดินอ้อมไปโน่นไปเออนั่นแหละเดินอ้อมไปทางโน้น
ข้างหลังก็มีมันมีเหมือนกันแหละ ได้ปะ
เด็กอัจจรบีของโทหนึ่งครับ วัยรุ่นกัมพูชา
ไม่ไปไหนเลยอยู่นี่ได้อยู่พ่อ
นี่มาทางนี้มายืนทางนี้ เร็ว มายืนอยู่ทางนี้ เด็กอัจจรบีครับ ครับอัดใหญ่เลยครับสับใหญ่เลย
ดูดิมีตรงไหนอีกดูดิ
<laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น
ได้ เลย
ไปไหนไม่ไปเด้อ เดี๋ยวยุงกัด นี่มาเล่นทางนี้มา ตาตา มาเล่นอยู่ฝั่งนี้มา เนี่ยมานี่
คุณของอะไร
มาพี่เหลาดิ ไม่เอาไม่เหยียบมันจะตกตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เออตกแล้วมันจะเจ็บ ยืนดูตรงนี้แหละ
จะไปไหน
หืม ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ไปไหนเลย มอมแมมแล้วครับวัยรุ่น
โอ้ยแล้วไม่ยังมีอ่ะ
โอ้ดูการแต่งตัวเขาครับ
โอ๊ต
เรียบร้อยครับ จระบีหมดครับ
โอ้
เหลืออยู่ ดู
<laughs> ดึงเลย แหม ฮะ เป็นไร
ผมคิดว่ามันหมดไงเห็นมัน หมดมาแค่นี้
อัดจนจระบีหมดนะครับ โอ้แต่โอก็มาแล้วครับ พี่โอรถไถซิ่งไม่รู้มาจากทางไหนนะครับเนี่ย วัยรุ่นได้คู่ขาครับ ไม่รู้
อาจารย์เราบอกว่าเอาไมโครนี่ไปตักลูกรัง ไปตักลูกรังอยู่ไหนหรอก
ไม่รู้เขาเอาไปตักลูกรังอยู่ไหนหรอก เอาพี่มาจากทางไหน
ร้านลูกรังในร้านก๋วยเตี๋ยวโอ้ยอีดันยาก
อ๋อยังไม่ได้ไปนู่นตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ไปนะ นี่นะนี่น่าจะไป ก่อนจะไปผมปล้นก่อน พี่หล่อ เอ้ยพี่โอหล่อ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมอีกรอบดิอีกรอบดิ <laughs> เกือบยกล้ออ่ะ โอ้โตนี่แรงครับ สุภเกตถอยมาแล้วครับจะขึ้นเจ้า สมพงษ์ครับ
แทบลิตรตุมนู่นน่ะ
เอา
ว้าวพ่อลูกนี่ใส่เสื้อ
ปอตุงปอตุง
กระเด็นออกมาทำไมตู่
ฮะ
เขาถอย กระเด็นออกมาทำไม
เขาจะย้ายสมพงษ์ไปไหนไม่รู้
ครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเอ็กดัมซิ่งครับผมพูดเสียงอย่างอะ
สายพานเอ
สะพานนี้
ครับ ถ้าลงเฉียงๆไม่เป็นไรครับ
พวกสุดเรนใส่อย่างนี้คือหน่อยเด้
ยางอันนี้แก้มเตี้ย
จะเลี้ยวง่ายได้ป่ะนี่
ยางแก้มเตี้ย
มันจะเลี้ยวง่ายได้ป่ะนี่
ยางไหนก็เลี้ยวง่ายเหมือนกันเลย
ไม่แต่นะมันจะขึ้นขืนเนี่ยถ้ายางใหญ่เท่ากัน
วิเตือล โอ้ไอ้เสะผมเซอร์
วันนี้เสียติ๋มก็จะย้ายเจ้าสมพงษ์ไปไหนไม่รู้ครับงานด่วนหรือเปล่า มาถอยมาถอยมา
หลุมหลุมหลุม
รวม
เออถอยลงไปงั้น
จุก
<laughs>
ปวดแท้
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็น10 ล้อเนาะ
สองเขาเนาะ
ไม่10 ล้อมันตกล้อหลังล้อหน้ามันก็ยังอยู่ไง
ใช่ไหม
ไปครับ
ย้ายด่วนเลยเพราะว่า
เหล่าน้อยก็ยังอัดจระบีต่อนะครับ กรอกจระบี เต็มยังเต็มยัง เรียบร้อยครับ เต็มแล้วจะเอาขึ้นเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอ้หัวสั่นดอกแดกเลยครับ ไปอัดจระบีต่อ เขาไล่ไม่เป็นเลย วัยรุ่นไล่เป็นไหม อ๋อเป็น ไปถ้าไล่เป็นก็จัดต่อเลยอัดต่อเลย นี่ไงตรงนี้ไง เนี่ยหูแหนบเนี่ยอัดแล้วบ่ ข้างเนี่ย ใส่ไปเลย
ข้างนี้ยัง ข้างนี้ เหลือรูหนึ่ง
ใช่ไหม เอาแล้วไอ้ข้างหน้าล่ะ เนี่ยที่มันติดกันน่ะ
ตู้น้ำอะไรนะพี่
น้ำเอาน้ำ เรายกหัวให้มันหน่อย
ก่อนจะออกวัยรุ่นก็อาจจะระบีก่อนครับ
ยกหัว ตัวนี้
วัยรุ่นวัยรุ่น เฮ้ย เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ อ้าววัยรุ่นแปลกใจไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเอ๊ะมันขึ้นได้ไงอ่ะ
<laughs>
พอกินเลย เออ
เรียบร้อย
เอาไล่อัดเลย ตรงไหนมีหัว
อันนี้เด็กฝึกงานใช่ไหมพี่ติ
เด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงาน
เขาอยากมาอยู่นี่
อ๋อจะย้ายสังกัดแล้ว
ก็เลยเดี๋ยวให้ อัดจระบีก่อน
อาจจะระบีก่อนครับ
ฮะ
แต่มันนานอยู่นะกว่ามันจะยง
มันหนักดิ
งานตัวหนึ่งครับโดยวัยรุ่นกัมพูชา